สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องแท่นยึดจับโทรศัพท์มือถือติดรถ ยี่ห้อ Hoco แพ็กเกจทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้เป็นปั๊มนูนด้วย ปั๊มนูนทั้งหมดเลย ด้านนี้ก็จะสอนวิธีการใช้งาน ด้านหลังก็จะบอกว่าแปะได้ทั้งคอนโซลหรือแปะกระจกก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นบาร์โค้ดสำหรับของแท้ไว้สแกน ราคาถูกมากครับ ราคาแค่100 บาท ถ้าวัสดุมันดีจะเรียกว่าคุ้มราคามาก เดี๋ยวเราลองแกะกันดูเลยดีกว่านะครับ แกะออกมาในแท่นก็จะแยกเป็น ในกล่องจะแยกเป็นแท่นและจับโทรศัพท์ แท่นจับโทรศัพท์อันนี้ วัสดุ ข้างหลังเป็นพลาสติกแข็งข้างหน้าเป็นยาง ตัวที่โดนโทรศัพท์ทั้งหมดจะเป็นยางทั้งหมดเลยครับ จะได้ไม่มีริ้วรอยบนโทรศัพท์ ด้านหลังก็จะเป็นที่ล็อกแท่นกับปุ่มกดปล่อยตัวจับโทรศัพท์ ปุ่มกด ดีดได้นิ่มมากเลยครับ แล้วก็เฟืองที่ล็อกละเอียดมาก โทรศัพท์ขนาดไหนก็ใส่ได้พอดีเป๊ะได้ไม่หลวม เดี๋ยวต่อไปเราลองไปดูอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง อุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นแท่นจับ ที่แปะไว้กับรถหรือกระจก ตัวนี้สามารถปรับได้หลายแบบนะครับ เราสามารถหมุน ยืดแขนออกมาให้ใกล้ๆเราก็ได้ แล้วก็ล็อกไว้ นี่เราจะหมุนตรงนี้เพื่อจะปรับองศา องศาก็ได้เยอะอยู่ ได้ถึง 180 องศาเลย สังเกตฟังเสียงเฟืองนะครับ ว่าเสียงมันละเอียดมาก เฟืองละเอียดจะดียังไง จะดีตรงที่ว่าเวลาเราล็อกตำแหน่ง เฟืองมันจะเข้าอยู่ในร่อง แล้วมันจะไม่ขยับ เราได้องศาที่ชอบแล้วก็ล็อกไว้ แล้วก็ล็อกไว้ มันก็จะล็อกแน่นไม่ขยับไปไหนครับ ถ้าเฟืองมันห่าง เวลา มันให้ตัวมันจะมีจุดแกว่งเยอะ เวลายึดโทรศัพท์มันจะไม่ค่อยนิ่ง ตัวนี้เป็นตัวล็อกฐาน เป็นสลิงดูดสุญญากาศ แปะกับกระจก แล้วเราก็ปิดสลิง มันก็จะดูดแน่น ตัวนี้เขาจะให้เป็นพลาสติกปิดนะครับ แผ่นสุญญากาศของจีนที่เป็นแท่นจับโทรศัพท์ยุคใหม่จะมีเนื้อกาวมาให้ด้วย จะเป็นกาวเหนียวๆอย่างนี้ ข้อดีของกาวคือมันจะทำให้แนบแน่นและไม่หลุดง่าย จากที่ลองใช้มาอันอื่น เวลาแกะออกมันก็ออกมาพร้อมกันหมดนะครับ มันจะไม่ ทิ้งเนื้อกาวไว้บนกระจกให้กระจกเราเสีย แค่เราแกะยากขึ้นหน่อยเท่านั้นเอง จะเป็นกาวแบบ แปะมาเคลือบมาบนผิว พลาสติกใสเลย มันจะทำให้ช่วยให้แปะแน่นขึ้น งานวัสดุค่อนข้างดีครับ ด้วยที่เฟืองละเอียด เนื้อพลาสติกก็ปกติ เวลาใช้งานก็ หยิบอันนี้มาหมุนมันออก ตอนนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดลูกบอลเข้าไป แล้วก็หาจังหวะล็อกมันให้อยู่ พอล็อกแน่นเราก็พร้อมใช้งานแล้วครับ เราจะปรับยังไงก็ได้ หมุนก็ได้ หมุนท่าไหนก็ได้ รวมๆมาทำมาค่อนข้างดีครับ ตัวนี้ราคาแค่100 บาทเท่านั้น แต่วัสดุดีกว่าตัวละ30 บาท ที่ผมเอามาลองครั้งที่แล้วเยอะอยู่เหมือนกัน คุ้มค่าคุ้มราคาครับตัวนี้ เอาเป็นว่า แท่นนี้ใช้ได้ครับ ถ้าอยากจะซื้อแบบถูกๆราคาแค่100 บาทเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรีวิวแกะกล่อง แท่นจับมือถือนะครับ